บางครั้งการสนใจตัวเองมากเกินไปจะทำให้เกิดความเย่อหยิ่งถือดี ในแรงแห่งความปรารถนาก็เช่นกันใช่ว่าจะสมหวังหากขาดพลังแห่งศรัทธาในความปรารถนาดีที่แรงกล้าระวังความโลภโกรธหลงที่เวียนวนเข้ามารบกวนใจให้วุ่นวายเปิดจิตให้ผ่องใสให้มีสมาธิตั้งมั่น ในความสงบของจิตใจอย่าเพิ่งตัดสินอะไรเมื่อความจริง ยังไม่ปรากฏเด่นชัดการมองเห็นด้วยตากับการรับรู้นั้นต่างกันเพราะคนเรามองในสิ่งที่ตาเห็นแต่การรับรู้ต้องมองให้ลึกลงไปมากกว่านั้น ต้องพยายามทำความเข้าใจและต้องสนใจความแข็งแกร่งภายในและสร้างความแข็งแกร่งภายในจิตใจให้ได้ มิฉะนั้นจะหาอะไรแท้จริงนั้นไม่เจอทุกคนมองเห็นเราแต่พลังที่เรามีนั้น จะไม่มีใครสามารถรับรู้ได้ในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำแท้จริงแล้วปรารถนาสิ่งใดคำพูดของเราก็เช่นกันใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจได้ดี นั้นเป็นธรรมดาของสิ่งที่มีอยู่เกิดบนโลกนี้ผู้ที่ใส่ใจ ในรายละเอียด ผู้ที่มีปัญญาอีล้ำเลิศประเสริฐโสตทีเท่านั้นจะเข้าใจได้ดีทุกสิ่งนั้นเกิดขึ้นด้วยบุญและวาสนาที่สร้างสมดุลมาหลายภพหลายชาติ